วันนี้พบกับเบนนะคะ และช่างฟลุ๊กภัคพลนะคะ ช่างสุดหล่อของเรา วันนี้เราจะมาตอบคำถามปัญหาที่คุณลูกค้าพบเจอพร้อมกับแนวทางและวิธีแก้ไขปัญหากันค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันนะคะ รถรุ่น HAVAL H6 นะคะ มีอาการคอมแอร์มีเสียงดัง ตรงนี้พบกับปัญหาอะไรและอันตรายหรือไม่คะ
ตัวคอมแอร์มีเสียงดังของรถรุ่น HAVAL H6 นะครับ มันจะเกิดจากตัวคอมแอร์เอง เราสามารถนำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการ และสามารถเก็บข้อมูลเพื่อทำเคลมตัวชิ้นส่วนตัวนี้ได้เลยครับ
เสียงที่ได้ยินคอมแอร์เผื่อคุณลูกค้าพบเจอเสียงจะระบุประมาณไหนคร่าวๆได้ไหมคะ
เสียงมันจะดังมาจากห้องเครื่องครับ มันจะดังแก๊ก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 ที่หน้าห้องเครื่องครับ ยิ่งเปิดพัดลมแอร์เยอะยิ่งดังครับผม
ได้ค่ะ อันนี้จบไปกับคำถามแรกนะคะ ที่คุณลูกค้าสอบถามเข้ามาค่ะคำถามข้อที่2นะคะ ที่คุณลูกค้าถามมา HAVAL H6 นะคะ หากคุณลูกค้าใช้งานแล้วระบบปรับอากาศแอร์มีลมร้อนออกมา ไม่มีความเย็นฉ่ำตรงนี้สามารถตรวจเช็คหรือแก้ไขอะไรได้บ้างคะ
เบื้องต้นเราต้องนำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการก่อนครับ เพื่อทำการตรวจเช็คน้ำยาแอร์ถ้าน้ำยาแอร์มีการพร่องหรือขาดหาย เราจะทำการตรวจเช็คตัวคอยล์เย็นข้อต่อท่อแอร์แต่ละจุดว่าตัว O-ring มันรั่วหรือเปล่าครับ ถ้ามีการรั่วซึมเราก็สามารถทำเคลมได้เลยครับ ทั้งตัวคอยล์เย็นแล้วก็ตัว O-ring ครับผม
ค่ะและคำถามข้อสุดท้ายนะคะคำถามข้อนี้นะคะ คุณลูกค้าถามมารถรุ่น HAVAL H6 นะคะ เมื่อเปิดใช้งานระบบปรับอากาศ เปิดแอร์แล้วนะคะ กด AC เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่มีลมออกมาค่ะ
ในส่วนของปัญหาตัวนี้นะครับ เราต้องตรวจเช็คตัว blower blower คือตัวพัดลมแอร์ครับ
ค่ะ
ถ้าตัวพัดลมแอร์มีการเสียหายหรือว่าไม่ทำงาน เราก็สามารถทำเคลมได้เลยครับ แต่เราต้องเข้ามาตรวจสอบก่อน เพราะบางทีอาจจะเป็นที่สาเหตุอื่นก็ได้ครับ